ก็สำหรับการเปิดให้บริการสถานบริการโรงแรมในลักษณะที่คล้ายโรงพยาบาลที่เราเรียกกันว่า Hospital นะก็สำหรับ โรงแรมปาร์คอินนี่เป็นสถานที่แห่งแรกในจังหวัดสระบุรีแต่ว่ามีความพร้อมมากนะก็ได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์สระบุรีนะฮะก็มาดำเนินการให้มีความพร้อมอยู่ประมาณ 180 เตียงเป็นต้นไปก็คิดว่าน่าจะช่วย ให้การดูแลผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อย ถึงปานกลางที่อาการค่อนข้างสงบแล้วก็สามารถมารับบริการที่นี่ได้นะ ในส่วนของครับผมสำหรับการมาลงตรวจพื้นที่อันนี้เป็นครั้งที่2นะครั้งที่แรกก็จะเป็นของกรมสนับสนุนบริการก็มาได้ตรวจเรื่องมาตรฐานการดูแลผู้ป่วยสถานที่การกำจัดขยะการ ระดับของน้ำประปาน้ำที่ใช้ในการทำความสะอาดทั้งหมดก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะก็เป็นสถานที่ที่มีความพร้อมส่วนวันนี้ก็มาลงดูว่าเจ้าหน้าที่เป็นยังไงบ้างก็พบว่ามีความพร้อมมีการเตรียมอุปกรณ์ฉุกเฉินมีระบบ CCTV แล้วก็มีคุณหมอประจำ 24 ชั่วโมงสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าหน้าที่ได้แล้วก็ ประชาชนที่มารับบริการอย่างแน่นอนครับ
ครับชาวสระบุรีทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันดีวันหนึ่งนะครับ ที่ทางโรงพยาบาลเกษมราษฎร์สระบุรีนะครับ จะให้การดูแลผู้ป่วย โควิด ในกลุ่มที่ไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยนะครับ เราก็จะจัดมาไว้ที่ Hospital ก็คือที่ปาร์คอินสระบุรี นะครับ ซึ่งห่างจากตัวเมืองไม่มากนักนะครับ บรรยากาศ ดีครับร่มรื่นอากาศถ่ายเทได้ดีครับ ที่นี่ก็จะรับผู้ป่วยได้ประมาณ 200 ถึง 250 คน นะครับ เกณฑ์ที่จะรับผู้ป่วยในที่นี่ก็คือว่าต้องได้รับการกักตัวในโรงพยาบาล ต่างๆมาแล้ว นะครับ อย่างน้อย 5-7 วัน นะครับ ถ้าไม่มีอาการเราก็จะส่งมาพักที่นี่นะครับ เพื่อที่ว่าในโรงพยาบาลจะได้รองรับผู้ป่วยที่มีอาการหรือมีอาการหนัก เอาไว้ให้แพทย์และพยาบาลดูแลที่โรงพยาบาล นะครับ ก็กักตัวจนครบ 14 วัน นะครับ แล้วก็ได้กลับบ้าน แต่ว่าท่านอาจจะต้องไปกักตัวต่ออีก 14 วัน นะครับ การมาตั้ง hospital ที่นี่นะครับ ก็อยู่ห่างไกลจาก ชุมชนนะครับ มากพอสมควรนะครับถ้าจะเป็นกลางทุ่งนานะครับ มีบริเวณติดต่อบ้านผู้คนที่อยู่อาศัยในบริเวณนี้ไม่มากนัก นะครับ แล้วก็ก่อนจะเปิดโครงการนี้เราก็ได้รับการยอมรับนะครับ จากทางผู้ที่พักอาศัยอยู่แถวๆนี้นะครับเซ็นความยินยอมอยู่แล้วนะครับนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็เราจะมีมาตรการที่เข้มงวดนะครับ ในการดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อนะครับ โดยมีคณะแพทย์และพยาบาลนะครับ ให้การดูแลตลอด 24 ชั่วโมง นะครับ มีพยาบาลควบคุมโรคติดเชื้อ คอยกำกับดูแลโครงการนี้อยู่ตลอดเวลา นะครับ ก็ต้องขอให้ถือความเป็นความมั่นใจให้กับประชาชนได้นะครับ ก็ในยามนี้นะครับ ก็ถือว่าเหมือนเกิดสงครามไวรัสนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ เอกชน ประชาชน และองค์กรต่างๆ ต้องมีความร่วมมือกันครับ ช่วยเหลือใครได้ก็ต้องช่วยกันไปเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปนะครับ ซึ่งคาดว่าอีกไม่นานนะครับ หลังจากที่ทางรัฐบาลจัดหาวัคซีนฉีดได้ทั่วถึงได้ประมาณ 70% ของประชากรแล้วเนี่ย คาดว่าโควิด-19 น่าจะสงบนะครับ เราจะได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับ ส่วนผู้ที่ป่วยด้วยติดเชื้อโควิดนะครับ ที่ท่านมาพักที่นี่ ท่านไม่ต้องกังวลนะครับ กลุ่มที่มาพักที่นี่คือกลุ่มที่ไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อย เราก็จะมียาหยูกยานะครับสำหรับรักษาตามอาการท่าน แต่ถ้าท่านมีอาการเปลี่ยนแปลง เราก็พร้อมที่จะรับกลับไปดูแลที่โรงพยาบาลของเรานะครับ ถ้าเปลี่ยนแปลงหนักขึ้น เราก็จะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสระบุรีนะครับ ซึ่งในเครือข่ายของจังหวัดสระบุรีก็ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ในขณะเดียวกันกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวที่ไม่มีอาการจากโรงพยาบาลอื่นนะครับ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรีก็จะให้มาส่งต่อมาให้ที่นี่ดูแลต่อ นะครับ จนครบ 14 วันนะครับ ก็ถือเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับ ประชาชนและองค์กรนะครับ ก็เราก็จะทำไปจนกว่าวิกฤตโควิดในครั้งนี้จะสงบลงนะครับ ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับ ที่ทางรัฐได้จัดขึ้นมานะครับ โดยมีความร่วมมือของทั้งโรงแรมและโรงพยาบาลนะครับทำ MOU ตกลงร่วมกันในการดูแลผู้ป่วยนะครับ ซึ่งก็เป็นปัญหาในแทบทุกจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑลที่หนักหนากว่าเราเยอะนะครับ อย่างน้อยที่นี่ก็ <coughs> พักในห้องของโรงแรมนะครับ ก็อยู่กันสุขสบายนะครับ มากกว่าโรงพยาบาลสนามที่ท่านได้เห็นนะครับ 30 50 หรือ 100 เตียงนะครับ ที่นี่ห้องละ 2 คนนะครับ เหมือนท่านมาพักผ่อนต่างจังหวัดครับนะครับ โรงแรมก็สวยงามมี air condition ติดนะครับ มีทีวีนะครับ มีกล้องมอนิเตอร์นะครับ โดยพยาบาลตลอด 24 ชั่วโมง